โอเคครับ เรามาต่อใน อี พี ที่ สอง ของการออกแบบแอปสินเชื่อรถยนต์นะครับผมก็ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหานะครับ ผมฝากนะครับ Workshop ออนไลน์สอนสดผ่าน Zoom นะครับผม Road to UX UI รุ่น แปด นะครับผมสอน สอง สัปดาห์ สี่ วันนะครับ เรียนเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์นะครับ เริ่มสอนวันที่ แปด มิถุนายนนี้นะครับ แถมคอร์สเรียนออนไลน์ Figma Begin มูลค่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เท่ากับคุณเรียนวันละพันกว่าบาทเท่านั้นเอง สนใจมาเรียนกันได้เลยนะครับผมอ่ะเข้าสู่เนื้อหาเลยดีกว่านะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตัวที่เป็นเนื้อหาของเรานะครับ ตอนที่เราเขียน flow เนี่ยนะครับ ผมจะเลือก flow ที่เป็นการกรอกข้อมูลรถยนต์ประเมินมูลค่ารถยนต์นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยทีนี้ในส่วนตรงนี้ครับสิ่งที่มันหายไปก็คืออะไรครับ เรื่องของการอัปโหลดเอกสาร อย่าลืมนะครับว่าเวลาที่เรากู้เนี่ยเราต้องทำการอัปโหลดเอกสารขึ้นไปด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวที่เป็น ui กันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับ Figma สามารถทำการ split หน้าจอได้นะครับอ่าเรา split หน้าจอได้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมก็จะเทียบนะครับโอเคนะครับเผื่อใครต้องการที่จะทำการเปรียบเทียบในส่วนของ ui ทั้งสองตัวนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับผมอ่ะโอเค ผมปิดตัวนี้ทิ้งไปนะครับผม ตัวที่หนึ่งนะครับผมหลังจากที่เรากดปุ่มเพื่อที่จะเข้าสู่ตัวสินเชื่อนะครับรถแลกเงินของเรานะครับพอเข้ามาหน้าแรกนะครับ สิ่งที่ user จะเจอหน้าแรกคืออะไรครับ information นะครับ ก็คือข้อมูลรายละเอียดของตัวสินเชื่อตัวนั้นๆนะครับ ในที่นี้ก็ครับก็จะมีในส่วนของคุณสมบัติเงื่อนไขอะไรต่างๆ เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ user อ่านเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับเขาก็กดปุ่มสมัครสินเชื่อพอกดปุ่มสมัครสินเชื่อปุ๊บนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ในส่วนของตัวที่เป็น ตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นการประเมินราคารถยนต์ถูกไหมในการประเมินรถยนต์นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างครับ มีตัวนี้นะครับ มีประเภทรถยนต์ มีแบรนด์ใช่ไหมมีรุ่น แล้วก็ปีนะครับ ซึ่งรุ่นรถยนต์นะครับ ก็จะมีรุ่นหลักนะครับ แล้วก็รุ่นรองนะครับ เวลาที่ผมดีไซน์นะครับ ผมจะให้มีการแสดงรูปภาพขึ้นมานะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวแบรนด์นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวที่เป็นรุ่นนะครับ แล้วก็รุ่นย่อยด้านล่างตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นราคาที่ประเมินได้จากตัวรถคันนี้นั่นเองนะครับ ผมเวลาที่เราเปลี่ยนนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่เราคลิกนะครับ ตัวรูปตัวนี้นะครับ ก็จะไม่โชว์จนกว่าที่เราจะเลือกในส่วนของ dropdown ครบทั้งหมดนะครับ ผมทีนี้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องทำการคุยกับทางตัวโปรแกรมเมอร์นะครับ ว่าถ้าเวลาที่ user คลิกนะครับ เปลี่ยนยี่ห้อปุ๊บเนี่ยนะครับ ส่วนของการแสดงผลนะครับ จะแสดงผลอะไรนะครับนะครับ ก็คือว่าสมมติว่าเวลาที่ผมเลือกในส่วนของตัว Honda นะครับ สมมติผมเลือกรถเก๋งปุ๊บผมเลือก Honda พอเลือก Honda ปุ๊บไอ้ข้อมูลพวกนี้นะครับ ก็จะต้องเป็นอะไรครับ ก็จะต้องเป็นค่าที่เป็นค่าว่างนะครับ ผมค่าว่างคือแบบนี้นะครับ ผม เป็นค่า default นะครับ ของการที่จะไม่โชว์ข้อมูลนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปในส่วนตัวนั้นนะครับ ผมผมขอไอเดียอย่างนี้นะก็คือว่าในส่วนของตัวหน้าแรกที่เขาคลิกเข้ามาเนี่ยนะครับ ผมจะให้แสดงข้อมูลรถยนต์ขึ้นมาเลยนะครับ เพื่อให้เป็นที่น่าสนใจนะครับ เฮ้ย โอ้โห รถรุ่นนี้ได้เงินตั้งเยอะแน่นะครับ โดยเราจะ default จากข้อมูลของตัวที่เป็นฐานข้อมูลที่ user มีทำการกู้เยอะที่สุดนะครับ เราก็จะเอาขึ้นมาเป็น default นะครับผม หรือว่านะครับเราอาจจะแบบว่า random จาก ห้า อันดับสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับในส่วนของตัวไอเดียของเรานะครับ ที่เราจะไปคุยกับทาง Product Owner Product Owner ก็จะไปเสนอกับทางตัว Business นะครับ หรือว่าทางทีม Product ว่าเขาแบบซื้อไอเดียของเราหรือเปล่านะครับ นอกจากนั้นครับผมเข้าสู่ในส่วนของตัวที่เป็นตัว Dev Mode นะครับ Dev Mode จะมี annotation ตัวนี้นะครับ ผมก็อาจจะบอกว่าผมอาจจะบอกว่าประมาณนี้นะ ผมก็เขียนคอมเมนต์ว่าในส่วนนะครับ ในส่วนการแสดงผลนะครับ ครั้งแรกจะดึงข้อมูลจากรถที่มีการยื่นกู้สูงสุด ห้า อันดับ แล้วก็ random ขึ้นมา แบบนี้ก็ได้นะครับ เราใช้ annotation ที่เป็นฟีเจอร์ของ Dev Mode ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราจะมีการบอกว่า อืม ถ้านะครับ ถ้า user มีการเปลี่ยนยี่ห้อนะครับ ผมก็ผมก็มีอีกทีหนึ่งนะครับ ผมบอกว่า ถ้า user มีการเปลี่ยนอ่ะแบรนด์นะครับ เขาใช้คำว่าแบรนด์ใช่ไหม รถยนต์นะครับ ส่วนของรุ่นและปีก็จะเป็นค่า default ของฟอร์ม โอเค เราต้องทำ annotation ใส่ให้เขานะ เขาจะรู้เอ้ยโอเค ถ้าสมมติว่าถ้ามีการเลือกแล้วเนี่ยนะครับ มันจะไปแสดงอะไรยังไงนะครับ ถ้าสมมติเป็นขั้นค่า default ของฟอร์มเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวที่เป็นรูปรถนะครับ ตัวที่เป็นรูปรถ รูปรถหลังจากที่เลือกแบรนด์แล้วยัง แล้วไม่ได้เลือกรุ่นปีก็จะให้แสดงเป็นโลโก้อ่ะอะไรแบบนี้ถูกไหม เราพยายามคิดในส่วนของเคสเยอะๆนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาที่ ux มือใหม่ๆเนี่ยก็จะคิดเป็นเส้นตรงไปเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ดูในส่วนของพวกที่เป็นเคสต่างๆนะครับ เราต้องเก็บพวกเคสพวกนี้ครบนะครับ และจะไม่แสดงรุ่น กับราคาอ่าประมาณนี้ นะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของที่เราสามารถที่จะคอมเมนต์ลงไปได้ นะครับ มีอะไรอีก โอเค คิดว่าก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นการ ประเมินในส่วนของตัวที่เป็นข้อมูลรถยนต์ นะครับ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้นะครับ ผมก็จะมีตัว checkbox บอกว่าเอ้ยรถยนต์ของคุณเนี่ยนะครับ มี ภาระการผ่อนกับสถาบันการเงินอื่นหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาติ๊กนะครับ ผมก็จะให้ใส่ในส่วนอ่ะผมก็ใส่ตรงนี้ไปเลยนะครับ ถ้า user เลือก user user เลือก จะแสดง แสดงบล็อกนะครับ ให้ใส่ finance ใส่ finance ปัจจุบัน ค่างวด และจำนวนเดือน ตัวนี้มีผลนะครับ ถ้าหลังจากที่เขาติ๊กนะครับอ่ะผมก็เพิ่มอีกนะว่า ถ้าติ๊กนะครับ ถ้าเลือก จะแสดงตอนอัปโหลด เอกสารด้วยอ่ะเห็นไหม ก็คือเวลาถ้าสมมติพวกนี้ติ๊กเลือกนะครับ user ก็จะต้องทำการเลือกใส่ในส่วนของเอกสารด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของคร่าวๆนะครับ เวลาที่เราทำ ui คุยกับ Dev นะครับ แล้วก็โน้ตโน้ตพวกนี้ไปนะครับ เวลาโน้ตพวกนี้เนี่ยก็จะมีคนร่วมหลายคนนะครับ Product Owner ด้วย Dev ด้วยนะครับ เพื่อจะมาอ่านแล้วก็มีการพิมพ์คอมเมนต์มีอะไรกันนะครับผม ต่อมานะครับ หลังจากที่เราประเมินรุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาอะไรครับ ผมขอกลับมาในส่วนของ Design Mode นะครับผม เราก็จะมาในส่วนของตัวที่เป็นการนะครับ เลือกวงเงินนะครับ การเลือกวงเงินตัวนี้นะครับผมก็คือว่า ก็จะมีการเลือกตั้งแต่การประเมินนะครับ ก็คือเมื่อกี้ประเมินได้เท่าไหร่ ห้าแสนห้านะครับ เราก็ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหม ก็คือ หนึ่งแสนหนึ่ง หมื่น บาทนะครับ เป็นตัวต่ำสุดนะครับ ตัวนี้แหละครับเราจะใช้ในส่วนของตัวที่เป็นสไลด์นะครับ แล้วก็มี ตัวที่เป็น ตัวเลขขึ้นมาตรงนี้ นะครับ ทีนี้ในทาง ส่วนของตัวที่เป็น ทีม สมมติว่าทีม Product คอมเมนต์มาว่า เอาผมผมใส่เป็นตรงนี้แล้วกันนะ อยากให้มีการ เพิ่ม บวก ลบ นะครับ ก็คือมีปุ่มบวกลบอยู่ที่ทางด้านข้างนะครับ โอเคนะ ก็คือเขาอยากจะให้มันมีการบวกลบอยู่ที่ด้านข้างตรงนี้ ผมลองใส่ตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับผม ก็คือตรงนี้นะครับมีบวกลบมีลบตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ในส่วนของบวกตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนดีไซน์ออกไปนะครับ ทีนี้เราก็ต้องถามทั้งส่วนของคนที่เป็น Product ว่าว่าอะไรครับ ว่า ผมมา annotation ต่อนะ บอกว่านะครับ เราจะเราจะคอมเมนต์ดีกว่าผมใช้คอมเมนต์บ้างแล้วกันนะครับผม แล้วจะให้ ค่า เงินกู้เพิ่ม ทีละเท่าไหร่ อ่า ใช่ไหมเขาก็มาคอมเมนต์บอกว่าโอเค ก็มาคอมเมนต์ต่อนะครับก็บอกว่า ให้เพิ่ม ทีละหนึ่ง หมื่น บาทอ่าโอเคประมาณนี้นะซึ่ง ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับเวลาที่เราทำงานจริงเนี่ยเราก็เจอไอ้อย่างพวกนี้นะครับปกติเวลาที่เราเป็นแบบ ดีไซเนอร์มือใหม่อ่ะเรายังคิดพวกนี้ไม่ค่อยได้หรอกนะครับต้องใช้อะไรครับ ประสบการณ์แล้วก็เวลานะครับในการผ่าน งานมาเรื่อยๆนะครับโอเค จากนั้นนะครับก็เลือกจำนวนเงือด <laughs> งวดนะครับสิบสอง สิบแปด สิบสี่อ่ายี่สิบสี่นะครับแล้วจากนั้นก็จะแสดงผลตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีให้เลือกช่องทางการการรับเงินนะครับก็มีสองช่องทางคือโอนเข้าธนาคารกับพร้อมเพย์ นะครับถ้าเลือกโอนเข้าธนาคารปุ๊บตรงนี้ครับด้านล่างก็จะให้คุณใส่อะไรครับใส่ในส่วนของตัวเลขที่บัญชีกับ กับธนาคารนะครับผมสองตัวนี้นะครับถ้าเป็นพร้อมเพย์ก็ใส่เบอร์โทรเลยหรือบัตรประชาชนนะครับผม จากนั้นนะครับตัวถัดมานะครับผมเดี๋ยวผมทบตัวนี้ไปก่อน ตัวถัดมาของเรานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น เช็คแล้วนะครับว่าเฮ้ยคุณเป็น สมาชิกหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้นะครับต้องให้คนที่เป็นสมาชิกนะครับผมเท่านั้นถึงจะเข้าสู่ใน step ขั้นตอนต่อไปนะครับเพราะ step ต่อไปเนี่ยมันเริ่มซีเรียสแล้วนะครับสองสองขั้นตอนนี้เนี่ยครับก็คือคนอาจจะเข้ามาลองเอ้ยลองประเมินดูก่อนว่าเออรถของเรานะครับพอที่จะแบบกู้ได้เงินเท่าไหร่นะครับถ้าสนใจปุ๊บก็จะเริ่มเข้าสู่โหมดซีเรียสแล้วก็คือว่าเขาจะต้องเป็นตัวสมาชิกแล้วนะครับ มีก็จะตอนดีไซน์ก็จะมีสองตัวนะครับถ้ายังไม่ได้สมัครนะครับสมาชิกหรือเข้าสู่ระบบก็ ไปเข้าสู่ระบบก่อนนะครับแล้วก็มีการบอกว่าเฮ้ยคุณต้องเตรียมเอกสารหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับตัวนี้ก็ให้ไปลงทะเบียนแต่ถ้าในกรณีที่เป็น member นะครับในกรณีที่เป็น member นะครับก็จะอะไรครับ ก็จะถัดไปได้เลยนะครับผมก็คือบอกว่าบอกไว้หน่อยว่าเฮ้ยคุณเตรียมเอกสารดังนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่นะในการขอสินเชื่อ นะครับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับสลิปเงินเดือนย้อนหลังหกเดือน นะครับสมุดเล่มนะครับแล้วก็ใบแจ้งหนี้ไฟแนนซ์ที่ได้มาจากการติ๊กตรงนี้นั่นเองนะครับผม โอเคแล้วก็ อ่าตรงนี้นะครับก็จะมี ในส่วนอ่ะเมื่อกี้เราลืมไปตัวหนึ่งคืออะไรครับ สมุดธนาคารถูกไหม สมุดธนาคารนะครับผม โอเคผมใช้คำคร่าวๆคำคร่าวๆแบบนี้แล้วกันนะครับผม สมุด ธนาคาร นะครับอาจจะใช้คำว่าสมุดบัญชีธนาคารนะครับตัวนี้ก็ให้ ux Writer ไปเกาๆอีกทีหนึ่งนะครับจากนั้นถัดมาคืออะไรครับก็มีการใส่ข้อมูลผู้กู้นะครับก็มีคำนำหน้าชื่อจริงนามสกุลวันเดือนปีเกิดเบอร์มือถืออีเมล นะครับที่อยู่ปัจจุบันนะครับเริ่มจากในส่วนของตัวที่เป็นไปรษณีย์ก่อนนะครับตัวนี้นะครับเราก็จะบอก อ่ะผมใช้ ตัวอันนี้ก็ได้นะครับบอกว่า ส่วนนี้ เป็น Auto Complete นะโอเค auto complete นะครับ เพราะเวลาที่ เวลาที่ใส่รหัส ไปรษณีย์ ก็จะขึ้น จังหวัด อำเภอ เลย ตำบล อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็บอกทางส่วนของตัว dev เข้าไป นะครับ ถัดมาก็เป็นที่ทำงานนะครับ มีในส่วนของชื่อที่ทำงานปัจจุบันตำแหน่งระยะเวลาการทำงานแล้วก็เงินเดือน จำได้ไหมครับว่าในส่วนของตัวที่เป็นตัว นี้นะครับผม เขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่า เขาบอกว่าในกรณีนี้ ในกรณีที่ต้องมีผู้ค้ำนะครับ ผู้ค้ำจะต้องเป็นคนไทยนะครับ ก็คือหมายความว่า หนึ่งนะครับ เราก็คิดได้ว่าเอ๊ะ ถ้าจะต้องการคนค้ำก็อาจจะเป็นเพราะว่าในส่วนของตัวเงินเดือนนะครับ แล้วก็ภาระหนี้ของเขานะครับ ไม่พอที่จะผ่อน ไม่พอที่จะผ่อนก็คือเดือนละ หกพันสี่ร้อยสิบแปด บาท ก็อาจจะต้องหาผู้ร่วมผู้กู้ร่วมเพิ่ม นะครับ มาจากในส่วนของตัวที่เป็น ข้อมูลของเงินเดือนนั่นเองนะครับ แล้วก็ภาระหนี้ที่เราจะต้องไปคำนวณ นะครับผม โอเค แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น อ่า ตอนแรกที่เราบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะติด blacklist blacklist ไม่ได้เลยนะครับ ตอนที่ในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าแบ็คลิสคือกู้ไม่ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ step ถัดมานะครับ ก็มีการ อัปโหลดเอกสารประกอบการกู้นะครับ ได้แก่บัตรประชาชนทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือน นะครับ เล่มสมุดบัญชีธนาคาร อัปโหลดใบแจ้งหนี้ไฟแนนซ์เดิม นะครับ พอ ตัวนี้นะครับ ถ้าทำครบก็จะเป็น Active จากนั้นตัวนี้ก็จะเป็น อ่า Enable นะครับ ตอนนี้นั้น Disable ก่อนนะครับ เพราะว่าคุณยังอัปโหลดเอกสารไม่ครบ นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ พอเราคลิก อัปโหลดสลิปนะครับ ก็จะขึ้นเป็นอ่า bottom sheet ขึ้นมาด้านล่างนี้นะครับ ให้ทำการอัปโหลดเงินเดือนนะครับ แล้วก็มีไฟล์ต่างๆนะครับ จากนั้นก็เป็นสรุปข้อมูลสินเชื่อ นะครับ สินเชื่อของคุณตัวนี้นะครับ วงเงินกู้เท่านี้ หกสิบ งวด อันนี้คืออ่าดอกเบี้ยต่อปีของคุณ นะครับ ผ่อนเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ มีข้อมูลส่วนตัว นะครับ ข้อมูลที่ทำงานนะครับ ช่องทางชำระเงินนะครับ แล้วก็มีตัว consent นะครับ ทีนี้ เออมันต้องเพิ่มอีก consent หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มตัวนี้เลยแล้วกันนะครับผม consent ตัวนี้ครับก็คือว่า ก็คือว่านะครับ ท่านยินยอมให้ ให้เรานะครับ ตรวจ สอบเครดิตบูโรอ่าประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ไอ้ตัวนี้ครับ ถ้าสมมติคุณไม่ติ๊กนะ ตัวนี้ก็จะไม่ enable นะครับ มันจะ enable ก็ต่อเมื่อคุณติ๊กนะครับ ก็เป็นการยินยอมที่จะให้เราตรวจสอบข้อมูลต่างๆนะครับผม แต่นะครับ ไอ้ตัวที่สองไม่จำเป็นต้องติ๊กก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการให้ข้อมูลในส่วนของการตลาดนะครับ ดังนั้นข้อมูลที่ซีเรียสนะครับ ผมจะเอาลงมาด้านล่าง เอ้ย ข้อมูลที่ไม่ซีเรียสเอาลงมาล่างสุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ติ๊กก็ได้นะครับผม แต่สองตัวนี้ต้องติ๊กนะครับ ถ้าสองตัวนี้ติ๊กปุ๊บ ตัวนี้ก็ enable นะครับ จากนั้นพอเสร็จปุ๊บก็เป็นในส่วนของตัว thank you page นะครับ แล้วก็บอกว่าเฮ้ย คุณกลับสู่หน้าหลักประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวที่เป็นคร่าวๆนะครับ ของตัว ui นะครับ ที่อยากให้ทุกคนนะครับได้ลองนะครับ ลองออกแบบดูนะครับผม โอเค ก็เริ่มจากโบชัวนะครับ หลังจากที่เราออกแบบแล้ว เดี๋ยวเรามาลองสร้าง prototype กันนะครับ เวลาสร้าง prototype นะ ผมจะ copy ui ทั้งหมดนะครับ จากนั้นเราก็สร้างเพจใหม่นะครับ ที่เป็นชื่อว่า prototype คือผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าเราจะไม่สร้าง ui รวมกับ prototype นะครับ เพราะว่า prototype นะครับ มันจะมีการโยงเส้นลิงก์ต่างๆนะครับ หรือว่าบางครั้งเราต้องเอาในส่วนของตัวที่เป็น auto layout ออกด้วยนั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาสร้างกันดูนะครับผม เริ่มตัวที่หนึ่งนะครับ อ่า ผมลืมเอาตัวนี้มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเอาตัวหน้าหลักก่อน โอเค หน้าหลักนะครับ อ่ะ มาต่อนะครับผม โอเค เริ่มตัวที่หนึ่งนะครับ ผมคลิกที่ Home กดปุ่ม Preview ก่อนเลยนะครับ เพราะที่จะดูในส่วนของตัวหน้าตาของมันนะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่า เวลาที่เราจะเลือกในส่วนของตัวที่เป็นตัว prototype นะครับ เราคลิกที่ prototype ก่อนนะครับ Show Setting เลือกเป็นอะไรครับ iPhone สิบสาม mini ถูกไหม ตามขนาดของตัว อ่า หน้าจอที่เราดีไซน์ ผมคลิก Home กด Preview นะครับ Preview สองตัวนั้นมี Present กับ Preview นะครับ ผมเลือก Present นะครับ ปึ๊บ มันก็จะขึ้นตัว เอ่อ device ขึ้นมาให้เราด้วยนั่นเองนะครับ เราก็ scroll ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมจะให้อยู่ด้านล่างเสมอนะครับ ตัวนี้ก็ใช้วิธีการที่เรียกว่า fix นะครับ fix หน้าจอลงไปนะครับ รวมถึงด้านบนด้วยนะ fix นะครับ position ไม่ให้มันเลื่อนขึ้นตามในส่วนของเวลาที่เรา scroll นะครับ วิธีการ fix นะครับ ก็คือจะอยู่ที่ตัวเราคลิกที่ Object ของเรานะครับ อยู่ที่ prototype นะครับ แล้วก็เป็น position fix นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เข้าโหมด prototype สร้างเส้นเชื่อมไปนะครับ เวลาที่เราเชื่อมในส่วนของตัว prototype ตัวนี้นะครับ ผมจะไม่ใส่เอฟเฟกอะไรนะครับ ผมก็ให้เลือกเป็น instant มาเลยนะครับผม สิ่งสำคัญนะครับที่นักออกแบบ ui หลาย ๆ คนพลาดนะครับ ก็คือว่าไม่ยอมใส่ตัว back นะครับ แล้วก็ไม่ระบุว่า back ไปไหนนะครับผม ทุกคนต้องใส่นะครับ ไม่งั้นเราก็จะหลงทางนะครับ user มาเสร็จแล้วปุ๊บไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับต่อมานะครับก็เป็นปุ่มถัดไปนะครับอย่าลืมใส่ปุ่ม back นะครับผมปุ่ม back นะครับ ปุ๊บ โอเค แล้วก็ถัดไป อันนี้ผมจะทำเป็นตัว prototype คร่าวๆนะครับผมไม่ได้ลงลึกไปขนาดที่กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บสไลด์ตัวนี้ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับผม แต่เวลาที่เราจะทำ prototype เพื่อสมัครงานนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำนะ ให้มีการทำพวกตัว dynamic ต่างๆ สไลด์ได้นะครับ สไลด์แล้วก็ขึ้นค่าด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงการเลือกเดือนต่างๆนะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บ ถ้าเราเลือกแล้วตัวนี้เปลี่ยนแปลงนะครับ ต้องทำในส่วนของ variable นะครับ เราจะทำนะครับเพื่อโชว์ความเหนือของเรานั่นเองนะครับผมโอเค ตัวนี้ด้านบนจะเป็นกิมมิกเล็กนึงเล็กน้อยนะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นตัวขีด progress นะครับอ่าเป็น progress นะครับ ว่าตอนนี้นะครับอยู่ที่ในส่วนของอ่า step ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ใกล้จะครบแล้วก็จะเต็มหน้าจอแบบนี้นะครับ ผมก็คือผมจะใช้ตัวนี้เป็นกิมมิคในการใส่ step นะครับ เพื่อแจ้งให้ลูกค้ารู้เป็นนัยยะอ๋อโอเค อีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเค ตัวนี้ก็ back กลับไปอ่าตัวนี้นะครับ ก็ back กลับไปนะครับ อันนี้ก็ไปลงทะเบียนนะครับผมอ่าตัวนี้ก็เป็นถัดไปทีนี้ผมถัดไปผมขออนุญาตเป็นเลือก flow ที่เป็นในส่วนของที่ลงทะเบียนนะครับผมประมาณแบบนี้นะครับอ่า back กลับไปปุ๊บพออ่านเสร็จปุ๊บอ่าโอเค ไปต่อนะครับผม ข้อมูลผู้กู้ตัวนี้ครับ หลังจากที่เข้ามาเข้ามาหน้าเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ เวลาที่ back กลับไปนะครับ มันก็จะ back กลับไปไหนครับ back กลับมาที่ตรงหน้านี้มาหน้านี้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะ โอเค จากนั้นก็ถัดไปนะครับ มาในส่วนของการอัปโหลดนะครับ ซึ่งอัปโหลดนะครับ ผมจะใช้ตัวที่เป็นสลิปนะครับ คลิก prototype เรามาที่ในส่วนของตัว bottom sheet ของเรานะครับ ในการเลือก bottom sheet นะครับ เราต้องเลือกเป็นอะไรครับ open overlay ถูกไหม open overlay ที่อะไรครับ ที่ move in ขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ ก็คือล่างขึ้นบนขึ้นมาแบบนี้นะครับผม สามร้อย millisec นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น position ของเราก็คืออยู่ที่ตัวด้านล่างนะครับ คลิกที่ด้านนอกเราก็จะปิดนะครับ แต่ตัวนี้เราไม่เอานะครับ เราออกนะครับ มีการ add background นะครับ เวลาที่เรากลับนะครับผม ผมจะใช้ตรงปุ่มเสร็จสิ้นตัวนี้นะ คลิกที่บวก interaction ทาง property ขวามือนะครับ on tap นะครับ none ตัวนี้เราเลือกเป็น code overlay นะครับ เราจะให้คลิกเสร็จสิ้นเพื่อที่จะกลับไปนะครับ เราจะไม่ให้คลิกด้านนอกนะครับผม โอเค จากนั้นที่ปุ่มถัดไปตัวนี้นะครับ ก็มาที่ในหน้าสรุป นะครับ สรุปเสร็จปุ๊บ ตัวนี้ก็ back กลับมาที่เอกสารประกอบการกู้นะครับผม ต้องใส่ให้ครบนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ โอเค ตัวนี้ด้วยนะครับผม ใส่กลับมาเรื่อยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็มาเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้สมมติว่ามัน enable นะ โอเค แล้วก็มาตัวนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตัวที่หน้านี้ไม่ไม่มีปุ่ม back กลับไปนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวที่เป็น prototype ของเรานะครับเลเวลหนึ่งนะครับ อย่างง่ายนะครับ เราลองมากด present กันดูนะครับ เพื่อ preview ดูนะครับ โอเค อันนี้ก็หน้าที่หนึ่งนะครับ จากนั้นกดคลิกปุ๊บนะครับ แล้วก็ทำการเลือกปุ๊บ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 นะครับ กดถัดไปนะครับ กด back กลับไปนะครับ กดถัดไปนะครับ ซึ่งตัวถัดไปตัวนี้นะครับ ก็มีข้อมูลต่างๆนะครับ ทางให้ดีนะครับ ควรทำเป็น dynamic นะ ถัดไปนะครับ ถัดไปเสร็จปุ๊บ ก็ใส่ข้อมูลส่วนตัว ใส่ปุ๊บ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 นะครับ พวกนี้นะนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใส่ให้ทำเป็น ui ให้ครบนะ โอเค เพื่อที่จะได้ลองเล่นดูนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าสมมติว่ายังใส่ข้อมูลไม่ครบ อาจจะทำเป็นอ่า disable ก่อน แล้วค่อย enable ตอนที่กรอกข้อมูลครบก็ได้นะครับผม กดถัดไปปุ๊บนะครับ กดอัปโหลดสลิปเงินเดือน ปึ้ง อ่า สไลด์ขึ้นมา กดด้านนอกไม่ปิดนะครับ ต้องกดที่เสร็จสิ้นเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวอัปโหลดตัวนี้นะครับ ก็บอกว่ารองรับไฟล์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวที่เป็นชื่อไฟล์ ทีนี้ในส่วนของการอัปโหลดตัวที่เป็นอ่าสลิปเงินเดือนนะครับ หรือว่าเออจริงๆมันต้องอัปโหลดด้วย statement ใช่ไหม อาจจะมีเพิ่ม statement ที่ตกไปนะครับ เวลาที่อัปโหลดอัปโหลด statement อะไรก็แล้วแต่นะครับ การอัปโหลด statement เนี่ยมันจะต้องมีในส่วน password ถูกไหม ลองคิดดูนะครับว่าในส่วนของ password เนี่ยนะครับ เราจะทำการบอกลูกค้ายังไงนะครับ เราจะมีคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณไฟล์ของคุณมีมี password เนี่ย ให้คุณตั้งชื่อไฟล์นะครับ ตามหลังด้วยขีดแล้วก็ใส่ password ของคุณลงไป ซึ่งส่วนใหญ่ password นะครับของเอ่อตัวที่เป็น statement ธนาคารก็จะเป็นอะไรครับ วันเดือนปีเกิดนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ถัดไป พอถัดไปเห็นไหมพอมาหน้าสรุปนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นขีดเนี่ยครบแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็เลื่อนขึ้นไปปึ๊บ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 แล้วก็ส่งคำขอสินเชื่อ ซึ่งส่งคำขอสินเชื่อผมไม่ทำ floating เพราะอะไร เพราะว่าคุณต้องกดตัวการให้รับความยินยอมก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อมูลที่ซีเรียสนะ ในเรื่องของการเช็คข้อมูลต่างๆนะครับ ผมไม่แนะนำให้คุณใส่ floating นะครับ floating ก็คือเหมือนกับในส่วนของตัว อ่าหน้าที่เป็นพวกนี้เนี่ยเหมือนโปรสมัครสินเชื่อตัวนี้เนี่ย นะครับ ซึ่งไอตัวที่ scroll เข้าไปเนี่ยไม่อ่านก็ได้ อันนี้คุณจะ floating ก็ได้ไม่เป็นไร นะครับ แต่พอมาถึงในส่วนของหน้าที่เป็นหน้าซีเรียสเนี่ย นะครับ หน้าซีเรียสคือเวลาที่คุณต้องเช็คอะไรก็ตามเนี่ย อย่าทำเป็น floating เด็ดขาด ต้อง scroll ไปอ่านให้ครบนะครับ เราค่อยกดเพื่อทำการส่งข้อมูลนะครับ เพราะอย่างน้อยนะครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับ คุณได้ทำการผ่านตามาเรียบร้อยแล้ว นั่นเองนะครับ อย่างที่ อย่างที่บอกคือว่าพวกนี้นะครับเป็นเรื่องของตัว ux นะครับ ที่ต้องอาศัยประสบการณ์ความคิดนะครับ ถึงจะ เข้าใจอะไรพวกนี้นะครับผม จากนั้นก็เป็นกับศูนย์ห้าหลัก แต่ทีนี้เมื่อกี้มันติดตัวที่เป็น ที่เป็นอ่า move in ใช่ไหมเราไม่อยากให้มัน move in นะครับผมตัวนี้ นะครับ ผมต้องเอา move in ออกนะครับผม เป็น instant ธรรมดาทั่วไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของคร่าวๆนะครับ ของการออกแบบในส่วนของแอปที่เป็นสินเชื่อรถยนต์นะครับ จากโบชัวของเรา นะครับ ผมจะฝากทิ้งท้ายคลิปก็คือว่า ถ้าเรา เหมือนเดิมครับเหมือนกับคลิปแล้วคือว่า เราไปไหนนะครับ เจอโบชัวเจอเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นเมนูอ่ะเราไปร้านอาหารเจอเมนูใช่ไหม นั่งดูเสร็จปุ๊บลองดิเฮ้ยถ้าสมมติเรา เราเราอยากจะออกแบบ ไอ เอ ของร้านอาหารตัวนี้เนี่ยนะครับ เราจะออกแบบ ไอ เอ ยังไง เราจะแบ่งหมวดหมู่แบบไหน นะครับ มีเผ็ดมีไม่เผ็ดมีผักไม่ผัก อะไรอย่างเงี้ย เราจะจัดการนำเสนอยังไงให้ user ได้เข้าใจทำอะไรง่ายๆแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นการฝึกฝน ux ไปในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ไม่ต้อง อ่าไม่ต้องอะไรดีอะไม่ต้องแบบ ไม่ต้องคิดอะไรยากเอาง่ายๆไว้ก่อนนะครับผมประมาณนี้ โอเค แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ